สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V สอง ครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดู Honda Civic Honda Civic คันนี้จอดหลาย เดือนนะครับ ไม่รู้เขา ไม่ยอมเอาไป ไปขับสักทีกันเลย โอ้โห ดูสภาพรถนะครับพี่น้อง ว้ารุงรังมาแล้ว เจ้าของไม่อยู่ นี่ครับ เป็นรุ่น Honda ครับ ข้างในน่าจะ โอ้โห ทำไมหญ้ามันขึ้นอย่างนี้ อือ <laughs> โอ้ นี่ครับ อือ สงสัยข้างใน อู้ ดูหญ้าขึ้นแล้วเนี่ยตอนนี้ เนี่ยครับล้อ เป็นล้อแต่งอะ คือเจ้าของ ไม่ได้สนใจอะไรเลยเนี่ย ถ้าใครสนใจก็แวะมาสอบถามกันได้ครับคันนี้ครับ ขายครับ เป็นรุ่นตัวเก่าครับ ดูดูโลหลังมาดิ ขึ้นเต็มปุ๊บเลยนี่ เป็นรุ่นเก่า Honda Civic สีน้ำเงินครับ ฝากโป้งเปิดนะ แม็กเก่า แม็กใหม่เลย จอดหลายอู้หลายเดือนแล้วตรงนี้ ฝุ่นจนนี่ หรือว่าที่กัดฝน <laughs> จอดหลายแล้วนี่ ดูหญ้าขึ้นเต็มปุ๊บเลยนี่ เฮ้ยซื้อต่อไหมนี่ตูด ห้าร้อยห้าร้อย โอ้ เก่าเกินฮะนี่ อ่ะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์กันมาครับเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน รอชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ